นะครับจบนะไม่รอแล้ว จบอ้าวข้อที่หนึ่งจบ
ไปไหน
ชักชักชักงงเลย
จบตรงนี้ใช่ไหม
อาครับ ถือถ้ามัน อาได้ ขอขอขอใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าขนาดเดินตรงไปแบบนี้ยังยังยังใช้เวลามากเกินไป เอาแล้วนะ จะสรุปให้ฟังทำไมถึงตีเกลียว เพื่อแก้อาการฮัมเธอเธอรู้จักอาการฮัมไหมเช่นมาฮึงเปิดแอมออกมาฮึงอย่างนั่นคือการฮัม อันนี้จะแก้ เอ ซี ฮัมนะครับ โอเคนะ อ้าวจะแจกอุปกรณ์ต่อไปนะครับ
อะไรนี่
อ้าวต่อไปต่อไป
เปิดนี่แดง
การเดินการเดินอุปกรณ์การเดินอุปกรณ์นะครับ ก็ เหนื่อย เอาการเดินอุปกรณ์ การเดินอุปกรณ์ ฟังฟังบรรยายก่อนฟังฟังฟังก่อนครับฟังก่อน ตอนนี้จะเป็นการ จุดที่สองนะครับ หลังจากเดินไส้หลอดเสร็จไส้หลอดต่อไปเหนือไส้หลอดคืออะไร เหนือเหนือไส้หลอดคืออะไรคือขาอะไร เหนือไส้หลอดขึ้นขึ้นไปคือขาอะไร
นั่นเบิ่งตัวอย่างมันนั่นเขาเบิ่ง
ไม่คือชื่อขาอะไรพอไส้หลอดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นขาเลยเหนือเหนือไส้หลอด ขาขาแคโทด แคโทดขาอะไรครับหลอดนี้หลอด หก แอน หก เราจะเดิน หก แอน หก ให้เสร็จก่อนนะ หก แอน หก คือหลอดใหญ่หรือหลอดเล็ก หลอดใหญ่หลอดขยายสุดท้าย ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราจะเดินเดินแคโทดนะ เดินแคโทด เข้าใจไหมเราเดินไส้หลอดเสร็จเราจะขึ้นไปไม่ใช่กระโดดไปนะไม่ใช่ว่าไส้หลอดไปเพจอะไรแบบนั้นสับสนเราต้องขึ้นตามลำดับ อ่า เธอดูวงจรแคโทดมีอะไรบ้าง มีอุปกรณ์อะไรบ้างจะแจกอุปกรณ์ ดู circuit ก่อน ได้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  โอเคครับ อาจารย์ช่วยดูหน่อยว่าไงนี่เดิน นี่ พอเราเดินไส้หลอดเสร็จใช่ไหมฮะ
สี่ห้ามาจุ่มกันไปเข้าขา
พอเราเดินไส้หลอดเสร็จปั๊บนี่นะเราจะเดินขึ้นข้างบนเลยนะ
สอง ขาเก้าเข้าขาเจ็ด
ต่อมาเราดูแคโทดแคโทดขาอะไรครับ แคโทดขาแปด
เออนี่
อ๋อเหรอ ลำดับต่อไปเดินขาแปดนะฮะขาแคโทด เปิดดูวงจรแคโทดมีอะไรบ้างครับมีกี่ตัวอุปกรณ์ อุปกรณ์ขาแคโทดมีกี่ตัวครับ ดู circuit ดูวงจรหนูดูวงจรวงจรหน้าอะไร หน้าสองแคโทดมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ตอบบ้างสิครับแคโทดมีอุปกรณ์อะไรบ้างจะแจกอุปกรณ์ มี R มี C ชื่ออะไร อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ ห้า หรือ R อะไร R อะไร อาร์ เก้า ค่าเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบโอห์มแล้วก็มี C อะไร C สอง ต่อลงต่อไปไหน ต่อลง ground เตรียมต่อนะเตรียมต่ออุปกรณ์ตัวนี้นะเตรียมต่อ อ่าแจกอุปกรณ์หน่อย อาจารย์ช่วยกันนี่หนุ่มๆมานี่ช่วยครูยกอุปกรณ์หน่อยเออกลุ่มเธอเนี่ยเป็นคนยกอุปกรณ์ อ่าเอาอา อาตัวนี้มาเดี๋ยวนะเธอถือถือถือมาให้ครูถือมาหมดอ่ะ เธอคนแจกเปิดให้หน่อย เอามาสามกล่อง เอาเธอดูนะ R ค่า R เท่าไหร่ R R เก้า สองร้อยห้าสิบโอห์ม ไหนเปิดออกมา เปิดออกมาสองร้อยห้าสิบโอห์ม